สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพลายแซมสั้นพันเมืองนะคะ
วัน
นี้ก็อยู่ที่บ้านบัวบานนะคะ
ขอคนละหนึ่งแชร์ครับ
นี่มี FC มาเยี่ยมน้องบัวบานนะคะ
ตัวให้ถูกนะครับ ถ้าท่านใดตอบถูกครับรับไปเลยนะครับ
ดูสิมือดูสิมือนะครับ มือบัวบานนะครับ กอดขาอย่างแน่น
แค่ค่าส่ง50 บาทเท่านั้น
อืม
คิดแค่ค่าส่ง50 บาทเท่านั้นนะฮะ
ครับ ได้ไหมครับ
ควานจะเป็นนะคะวันนี้ไม่มีควาน
ครับผม
คุณปู่ก็มาอยู่อ้าวไม่ชึ่งชึ่งโชว์เหรอ ชึ่งชึ่งหน่อยชึ่งชึ่งหน่อย
ชึ่งชึ่งข้างหลังให้ดูครับ
อืม
ชึ่ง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 
FC มาเยี่ยมบัวบานนะคะ
สวัสดีแขกหน่อยลูก
สวัสดีครับหน่อยเร็ว
เบนมานี่หน้ามานี่
สวัสดีครับน้อย
สวัสดีครับ
ครับ FC หน่อยเร็ว
ครับก่อนครับ
อืม
เอาเรียกอะไรดีเพื่อน
ชื่อ
ชึ่งชึ่งชึ่งเลยเลยเล่นเลยชึ่ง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 เฮ้ย
ชึ่งชึ่งให้ครบหลักสูตร
นะฮะผมเขียนเลขท้าย2ตัวเรียบร้อยผมเขียนเลข
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยค่ะ
ครับผม
ท้าย2ตัว
เอาทุกคน
ครับ
ชึ่ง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 เก่ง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 เอาละครับ
ควานช้างใหม่มาครับผม
ครับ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 ก่อนครับเดินครับครับ
ควานช้างใหม่ครับ
คนเล่นช้าง
คนเล่นช้าง
ช้างใหม่นะครับคนเลี้ยงช้างใหม่ของเราครับ
สมัครมางานใหม่นะครับ
ตอนไหนครับสมัครเมื่อกี้
ครับ มาทดสอบงานก่อนครับ
สอบงาน
ครับ
โอเคครับผมคุณทานนะครับ22ยังไม่ถูกครับผม
โอ้เห็นไหม
ยังไม่ถูกครับ
โอ้ทำไมไม่เก็บขยะ
รับแสดงอย่างเดียวครับ
โอ้นู่นเห็นไหมบัวบานเล่นนะครับ
โชว์ลีลา
ไลฟ์ประมาณ200 ดาว300 ดาวนะครับ
เอาขึ้นแล้วครับ
อะไรกัน
ควานใหม่ต้องลงนะครับ
ถูกครับผม
โอ้หนักสูดครับขึ้นไม่ไหว
นอนนะครับนอนแล้ว จะให้ควานใหม่ทดลองงานนะครับ
ลูกสาวชมอยู่
มาทดลองงานครับ
คุณกุ้ง62ยังไม่ถูกครับ
มาเล่นบัวบานครับไม่ใช่มาทดลองงาน
นอนลงนอนลง
รับลงลูกรับลงรับลง
รับลงหาเฮารับลงหาเฮา
รับลงรับลงรับลง ยมลึบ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 
นอนเล่นกันแล้วครับผมนอนเล่นกันแล้วนะฮะ
อืม
ใบหน่อยสิใบนะฮะใบก็
แบบ
แบบบูครับพี่เล็กบอก พี่เล็กบอกว่าใบ
แบบบู
ปากว่าไปอ่ะ
แบบ
โอ้โอ้ดูครับดูทำท่าอะไรนะดูบาน
คุณเมย์
เล่นแล้วครับเล่นแล้ว
ไม่ถูกนะฮะ
เล่นแล้ว
คุณศรีพรด้วยนะครับคุณศรีพรนี่หวังดีกับครอบครัว
ของเราชึ่งชึ่งชึ่งไม่ค่อยหมาน
แกเวลามีอะไร
เหมือนชึ่งคุณตาบ่
เหมือนคุณตาครับ
แกถามผมตลอด
ตาได้ชึ่งชึ่งชึ่งหมานนะครับ
ไม่ถูกฮะ
ของเราชึ่งชึ่งไม่ค่อยหมาน
เปลี่ยนแค่เลขนิดหน่อยนะถูกต้องเลยคุณไม่
สงสัยอายุยังไม่ถึงครับอายุยังไม่ถึง
โอ้อายุยังไม่ถึง
ครับ
44ไม่ถูกครับ
อายุยังไม่ถึง
คุณพี่ป๊อก21ยังไม่ถูกครับ
อืม
เป็นเลขง่ายๆฮะไม่เกิน40
ชึ่งต้อนรับ FC นะครับ FC มาไม่เยอะวันนี้
ขอเกิดผมด้วยซ้ำครับ
มาน้อยไปครับมาแค่สองคน
ย้ำนะฮะ
เดี๋ยวต่อไปกลางวันก็จะมารอนะครับ
โอ้
รอชิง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 
จะมารอชึ่งชึ่งต้อนรับ FC ใช่ไหมครับ
ครับ
FC ท่านใดสนใจมานะครับ ช่วงนี้เป็นควานจำเป็นนะครับ
พี่เล็กใจร้ายเขาบอกว่าพี่เล็กใจร้าย
ทำอะไรครับ
แบบบู ครับอาจจะเป็นพศเกิดด้วยซ้ำนะครับตอนนี้ผมอายุ
กำลังไปครับแม่เป็นลูก
นะว่านาเจ
เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะครับ ไปทำความสะอาดที่พักช้างก่อนนะครับ
อ๋อเดี๋ยวทำความสะอาด
ครับเพราะว่าได้เวลาทำความสะอาดซุ้มเราแล้วนะครับ
อืม
เพราะว่ามาสมัครงานแต่ว่ายังไม่ผ่านงานนะครับ
ยังไม่ผ่านงาน
ครับ เดี๋ยวมาสมัครใหม่ครับวันพรุ่งนี้
ไม่ใช่อายุนะ
เราต้องมาสมัครช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
ครับ
นั่นไปแล้วบ๊ายบายบาน
ยัง
โอ้ยังไม่อยากให้ไปเราอยากให้เล่นด้วยอยู่
เกือบไปปักหมุดแล้วนะฮะ
แป๊บ
ขอคนละหนึ่งแชร์ครับ
บัมบัม
ถ้าท่านใดไม่แชร์
บาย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 
นะครับผมจะเข้าไปตรวจสอบหน้า Facebook ของ
เนี่ยยังไม่อยากไปครับ
ยังไม่อยากให้ไปครับ
หน้า Facebook
เอาเล่นเล่นกับเขาก่อนครับ เล่นกับเขาก่อน
แจกทางช้างเลย
ยังไม่อยากให้ไปนะฮะยังนอนให้เล่นด้วยอยู่
คุณมาไลฟ์ครับ คุณมาไลฟ์แคปหน้าจอเลยครับคุณมาไลฟ์แคปหน้าจอเลย คุณมาไลฟ์ตอบ
ไปดูน้องบัวบานนอนเล่นกับควาน
คุณมาไลฟ์หมูบัวบานไปแล้วนะครับ บัวบาน
มาครับเจออีกแล้วครับเจออีกแล้ว
อ๋อเจออีกแล้วครับโอ้
โอ้ ปุ๊ก
อ๋อพ่อไลฟ์สดนะครับ ลูกก็เจิมสินค้านะ
ลูกช่วย ของครับโอเคนะ
ลูกช่วยขายของนะครับบัวบาน
ได้เลยครับผม
ถ้าอยากให้อยู่ต้องนอนนี่นะครับ ถ้าไม่อยากอยู่จะไปแล้วนะครับ
งั้นจะกลับบ้านนะครับบัวบาน
อ่ะต่อไปครับ ต่อไปครับ
ไปดูนะครับควานเล็กจะกลับบ้านแล้วจะยอมให้ไปนะครับ
อะไรอยากมีส่วนร่วมไปแล้ว
สงสัยจะให้กลับแล้วนะครับ กลับได้ครับ
ไปเถอะว่างี้ฮะ
ไปเถอะไปเถอะเบื่อแล้วเขาอ่ะ
เราจะกลับบ้านทำความสะอาดต่อแล้วนะคะ กลับแล้วนะ
กลับจริงๆแล้วนะ
กลับแล้วนะ บ๊ายบาย
บนสูงบน
บนบนสูงบ๊ายบายเร็ว ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เอ๊
เอ้ยไป
ยอมให้กลับแล้วครับ
ไปยังครับ
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับ
จุ๊บตะเอาแม่มาโบนเนอะกุ๊บกุ๊บเนี่ยได้
ไปทำความสะอาด
ไม่ทำหรอก
ไม่ทำหรอก
กันแหละ
โอ้ย มา ตอนนี้ช่างก็กำลังเร่งมือกันอยู่นะคะนี่ ทำคอกทำบ้านค่ะตอนนี้ ต่อไฟแล้วโอ้นี่ระบบไฟพร้อมแล้ววะนี่เนาะ นี่ น่าจะติดหลอดไฟพร้อมเลยนะคะนี่เพราะว่าโรงเก่านั้นไม่มีหลอดไฟนะคะ ก็จะมืดหน่อย หลอดไฟพร้อม
โอ้ วันนี้อลังการครับวันนี้
ส่วนตอนนี้ก็จะเป็น น้องมกราน้องเลิศรักนะคะนี่
ตอนนี้จะเป็นกาแฟนะครับผู้นำนะครับ ไอตัวยุ่ง
ตามติดตลอดเลยนะช่วงนี้ตั้งแต่หายไป
มันเป็นหมาน่ารักนะครับเนี่ยแต่ก่อนเป็นหมาน่าเกลียด ไปแล้วหมาน่าเกลียดเร็ว แล้วที่ เป็นคู่ขาของหมูแบรนด์นะครับไอเพชรนะครับ
มากเลยค่ะนี่เจ้าเพชรเนี่ย หมูแบรนด์ชอบมากเลย
ไอเพชร
ชอบมาเล่นด้วย น้องเพชร ว้าย ถ้าชนมาเนี่ย ลงใน บ่อน้ำขี้พอดี
โคลนเลยครับ ลงบ่ออมฤตเลยนะครับ นี่มาถึงซุ้มแล้วนะครับ
กลับมาถึงซุ้มแล้วนะภารกิจของเรายังเยอะอยู่นะคะ นี่พระเอกช่องของเรานะคะ สั้นขวัญเมืองนะคะ โอ้ยืนท่าเดียวกันเลยนะคะ พี่น้องเนี่ยดูสิ นั่น เอกช่องของเราเดินยืนหันหลังไปทางเดียวกันเลยนะคะ ทั้งพี่แซมแล้วก็ พี่ขวัญนะคะ ซุ้มเราก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดเหมือนกันนะคะนี่ เพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะ4 โมง เกือบ5 โมงแล้วนะคะ ตอนเราก็น่าจะเดี๋ยวก็น่าจะเริ่มงานกันนะคะ จะได้พาช้างได้เดินออกกำลังกายบ้างนะคะช่วงนี้ เสร็จ จากการทำความสะอาด ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะในช่องของเรานะคะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ ฝากกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะมา ครับเร็ว ครับ ครับครับก่อน
บายก่อน
bye bye ก่อนไหน bye bye ก่อน bye เฮ้ bye bye ครับ bye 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 โอ้ตัวฟู